สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาศึกษากันในหัวข้อมุมและทิศทางนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนเรื่อง scratch เบื้องต้นเกี่ยวกับบล็อกคำสั่งต่างๆไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับทิศทางในโปรแกรม scratch นะคะ ก็จะแบ่งได้ดังนี้ก็คือ จากภาพนะคะ ซ้ายขวาบนล่างนะคะ ด้านขวาจะเป็น 90 องศา ด้านซ้ายจะเป็นลบ90 บนจะเป็น 0 แล้วก็ล่างจะเป็น 180 องศานะคะ ต่อไปจะมาดูการเขียนคำสั่งในโปรแกรม scratch กันนะคะ ให้มีการวาดภาพรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ยกปากกานะคะ แล้วก็กำหนดตำแหน่ง x ลบ5 y 5นะคะ ก็จะเป็นตรงส่วนตำแหน่งนี้นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นทิศทาง 90 องศานะคะ วางปากกาลงเพื่อที่จะวาดภาพนะคะ เป็นเส้นตรง เดินหน้า 3 หน่วยนะคะ จะได้ภาพแบบนี้นะคะ จากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกา 90 องศา เดินหน้า 3 หน่วยนะคะ และหมุนตามเข็มอีก 90 องศา แล้วก็เคลื่อนที่ไป 3 หน่วยนะคะ หลังจากนั้นก็หมุนอีก 90 องศานะคะ แล้วก็เดินหน้า 3 หน่วยก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะหลังจากที่เรารู้เรื่องทิศทางไปแล้วนะคะลำดับต่อไปเราต้องรู้ในเรื่องของพิกัดด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างตำแหน่ง A ถึง F กันว่าอยู่ในพิกัดใดบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตำแหน่ง A นะคะ อยู่ในพิกัด x ลบ5 y 0นะคะ ตำแหน่ง B อยู่ในพิกัด x 3 y ลบ3ตำแหน่ง C อยู่ในพิกัด x 5 y 4ตำแหน่ง F อยู่ในพิกัด x 2 y 3ตำแหน่ง E อยู่บนพิกัด x ลบ4 y 0และตำแหน่ง D อยู่บนพิกัด x 0 y 5นะคะ อันนี้คิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะเบื้องต้น เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน ว่าจากโจทย์เนี่ยคือส่วนของเส้นตรงอันไหน A B C D นะคะ เส้นตรงยาว 4 หน่วยเริ่มต้นที่ตำแหน่ง x 2 y 3ไปในทิศทาง 90 องศาคือข้อใด คำตอบก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ เราสามารถดูได้จาก ตรงส่วนเริ่มต้นนะคะ จะเห็นว่าอยู่ตรงพิกัด x 2 แล้วก็ y 3 นะคะ มีการเคลื่อนที่ไปเป็น เส้นตรงเนี่ย 4 หน่วย ต่อไปนะคะ เส้นตรงยาว 3 หน่วยเริ่มต้นที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 0 และเคลื่อนที่ไปในทิศทาง 0 องศา คือข้อใด คำตอบก็คือ ข้อ C นะคะ หาเส้นตรงสีก็คือดูได้จากตำแหน่งของ x และ y นะคะ จะเริ่มต้นที่ x 1 y 0 ข้อต่อไปเส้นตรงยาว 4 หน่วยเริ่มต้นที่ตำแหน่ง x เท่ากับลบ3 y เท่ากับลบ3ไปในทิศทาง 90 องศา คือข้อใด คำตอบก็คือข้อ B นะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ เส้นตรงยาว 4 หน่วยเริ่มต้นที่ตำแหน่ง x เท่ากับลบ5และ y เท่ากับ 2 ไปในทิศทาง 45 องศา คือข้อ A นะคะ ดูได้จากตำแหน่งของ x นะคะ อยู่ที่ตำแหน่งลบ5แล้วก็ y 2นะคะ นอกจากเรื่อง ทิศทางแล้วก็พิกัดแล้วนะคะ ในการที่จะสร้างภาพเรขาคณิตใน Scratch นะคะ เราจะต้องรู้เรื่องของ มุมภายในแล้วก็มุมภายนอกด้วยสูตรในการหามุมภายในนะคะ ก็คือเราหาได้จากสูตรนี้ มุมภายในของรูป n เหลี่ยมเท่ากับ 180 คูณ n ลบ2คือยังไง ก็คือถ้าสมมติว่า เราจะหามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยม อาจจะได้ 540 ใช่ไหมคะ 540 ได้มาจาก 180 คูณ n n ก็คือจำนวนเหลี่ยมถูกไหมคะ 5 เหลี่ยมก็คือ5ลบ2จะได้เท่ากับ 3 ก็คือ 180 คูณ 3 ก็จะได้ 540 นั่นเอง ซึ่ง 540 เป็นมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยม แสดงว่าแต่ละมุมเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ จะมีองศาเท่าไหร่ ก็คือจะเป็น 108 องศานะคะ 5 มุมก็จะได้ 540 เท่ากับมุมภายในนะคะ แต่ในการวาดรูปใน รูปเรขาคณิตบนโปรแกรม Scratch เนี่ย เราจะไม่ใช้มุมภายใน ในการ เป็นคำสั่งวาดนะคะ โปรแกรมจะ รับ เป็นมุมภายนอกนะคะ มุมของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมใดๆ ผลบวกของมุมภายนอกของรูปหลายเหลี่ยมใดๆ จะเท่ากับ 360 องศา ก็คือมุมภายนอกเนี่ยรวมกันแล้วจะต้องได้เท่ากับ 360 องศา มุมภายนอกของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่าจะมีขนาดเท่ากันทุกมุม มุมภายนอกคืออะไร มุมภายนอกคือมุมที่เกิดจากด้านหนึ่งของรูปหลายเหลี่ยมกับเส้นตรงที่ลากต่อไปจากด้านที่อยู่ติดกันตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมนี้ ดูที่มุม A เราจะลากเส้นตรงออกไปจากด้านที่อยู่ติดกันกับมุม A นะคะ มุมภายนอกของตรงนี้ก็จะได้เป็น 120 องศา เพราะว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะเท่ากับ 180 ใช่ค่ะ 180 เพราะฉะนั้น A B C จะต้องเป็นเท่าไหร่ 60 60 60 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้ข้างในเป็น 60 แสดงว่ามุมภายนอกจะต้องเป็น 120 เพื่อที่จะรวมกันแล้วมันจะต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย มันก็จะเท่ากับ 180 นั่นเอง ซึ่งคิดง่ายๆก็คือถ้าเรารวม 3 มุมภายนอกเนี่ย มันจะต้องได้เท่ากับ 360 องศานั่นเองนะคะ หรือมีวิธีหามุมภายนอกที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราสามารถใช้สูตรเอา 360 เนี่ยหารด้วยจำนวนเหลี่ยมของเหลี่ยมนั้นๆของรูปหลายเหลี่ยมนั้นๆเลย อย่างเช่น เราจะหามุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมก็เอา 360 หาร 3 ก็จะได้เป็น 120 เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเรารู้มุมภายในอยู่แล้ว เราก็สามารถหามุมภายนอกได้เช่นเดียวกันตามสูตรที่ครูได้แจ้งไว้แล้วนะคะ ก็คือ 180 คูณ n ลบ2อันนี้เป็นสูตรหามุมภายในนะคะส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างมุมภายนอกของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยม มุมภายนอกของรูปห้าเหลี่ยมก็คือจะเท่ากับ 72 รวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ย 72 72 5 มุมเนี่ยก็คือจะได้เป็น 360 นะคะ อันนี้จะเป็นมุมภายนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปใช้คำสั่งใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยไปลองเขียนในโปรแกรม Scratch กันวาดให้โปรแกรม Scratch เนี่ยวาดภาพสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะคะ